So, what's your deal?
My deal? I'm just a regular guy with a regular job, but I've got this condition where I don't feel pain. Hey, there we go.
Oh my God, you're a superhero.
No.
<laughs>
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Novocaine ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเคน ชายผู้เก็บตัวและอ่อนโยน แล้วเป็นคนธรรมดาที่เกิดมาพร้อมกับโรคทางพันธุกรรมที่หายาก ซึ่งทำให้เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดทางร่างกาย และเมื่อเคนได้พบกับคนรักซึ่งเป็นรักแรกของเขา และรักแรกนี้ถูกจับไปเป็นตัวประกัน จากเหตุการณ์ปล้นธนาคาร ความผิดปกติทางด้านพันธุกรรมของเคนนั้นกลับกลายเป็นพลังวิเศษให้กับเขา เคนชายหนุ่มผู้อ่อนโยน จะสามารถรับมือกับเหตุการณ์นี้ได้หรือไม่ สามารถติดตามได้ใน Novocaine ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสNERDหนังหลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Novocaine ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมไม่เคยดูตัวอย่าง และไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ตอนเข้าไปดูนั้นผมไม่รู้ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น แต่สิ่งที่ผมกลับได้กลับมาก็คือ ความสนุกของเนื้อเรื่อง เราจะได้เห็นมุมมองของเคนที่เป็นคนที่ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด แม้ร่างกายจะทำให้ตายยังไงก็ไม่เคยเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดนั้นสามารถเกิดขึ้นกับเขาได้ภายในจิตใจของเคน สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดในหนังเรื่องนี้ และเป็นหนังที่คนไม่ค่อยพูดถึง นั่นก็คือส่วนของความไม่น่าเบื่อ และตัวหนังเองก็เล่าเรื่องได้น่าประทับใจมาก ไม่ดูโม้เกินไป และตัวละครมีความคิดที่ฉลาด ไม่โง่ มีความคิดการตัดสินใจของตัวละครนั้นเฉียบคมมาก เวลาดูเรื่องนี้ผมรู้สึกไม่ขัดใจเลยแม้แต่น้อย เป็นหนังที่เสิร์ฟความอิ่มให้กับคนดู ถ้าคนดูอยากดูอะไร หนังเรื่องนี้จะให้สิ่งนั้นกับคุณ เป็นหนังที่ผมไม่ได้คาดหวัง และมันกลับออกมาดีมากๆ ตัวหนังมีจุดเซอร์ไพรส์สำหรับผม ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับตัวหนังเอง ทุกอย่างมันดีและดีเกินคาด ข้อเสียของหนังผมอาจจะมองว่าช่วงแรกอาจจะดูหม่นๆไปหน่อย ผมหมายถึงโทนสีและภาพ มันรู้สึกมืดครึ้มเหมือนดู The Boy ที่เหลือดีหมดสำหรับผม เรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังที่ดี อาจจะไม่ได้หวือหวาหรือดีที่สุด แต่ว่าตัวหนังมีตำหนิน้อยที่สุด ดังนั้นคริสNERDหนังจึงแนะนำว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คุณควรไปดูครับ อย่าคิดมากหรือคาดหวังอะไรมากเกินไป แล้วคุณจะดูหนังเรื่องนี้สนุกขึ้นเป็นหลายเท่าแน่นอนครับ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon แปด เพื่ออัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ